ไทยตูนอยากเล่าเรื่อง โชคดีพี่รับเคราะห์โดยแดนสุดสาคร นุชเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงที่อร่อยที่สุดในหมู่บ้านลูกค้าจึงเต็มร้านทุกวันและอีกสิ่งหนึ่งที่นุชมีคือความสวยที่ทำให้หนุ่มๆหลงไหลและในจำนวนหนุ่มๆที่มาจีบก็มีออสและโอที่หลงรักสาวนุชอยู่ด้วยความที่เป็นพี่น้องทั้งสองจึงไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ โอ้วันนี้แกจะไปไหนหรือเปล่า ไม่ไปไหนหรอกพี่ออส มีอะไรหรือเปล่าล่ะ ข้าว่าจะชวนแกไปหาข้าวกินสักหน่อยจะหิวแล้ววะ ฉันยังไม่หิวเลยพี่ไปเถอะ จริงเหรอวะ ข้าไปคนเดียวก็ได้ ว่าจะไปกินข้าวแกงที่ร้านนุชสักหน่อย เออไปสิพี่เริ่มหิวขึ้นมาแล้วล่ะ เอองั้นก็ไป แล้วไอโอก็ตามไอออสพี่ชายไปด้วยความดีใจ บอกตรงๆเลยนะพี่อยากเห็นหน้านุชใจจะขาดอยู่แล้ว ก็นุชเขามีเสน่ห์อยู่ใกล้แล้วเหมือนมีไฟฟ้าแรงสูงอะ <laughs> แกก็รู้สึกเหมือนกับข้าแล้วเนี่ย ไม่นานทั้งสองก็มาถึงร้านของสาวนุช พี่ออสพี่โอนั่งก่อนสิจ๊ะวันนี้จะกินอะไรดี เอาเหมือนเดิมมาสองจานนะจ๊ะ รอเดี๋ยวนะพี่ ไม่ได้มาแค่วันเดียวนุชดูสวยขึ้นเยอะเลยนะ ปากหวานอีกแล้วนะพี่ออส พี่พูดจริงๆนะตลอดเวลาออสจะสรรหาคำพูดต่างๆมาคุยให้สาวนุชสนุกสนานอยู่ตลอด ผิดกับโอที่นั่งมองแล้วยิ้มนานๆจะพูดสักคำเพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว เมื่อกินข้าวและพูดคุยกับสาวนุชเสร็จสองหนุ่มก็ขอตัวกลับ เมื่อกลับถึงบ้านออสก็ตรงเข้านอนแต่โอยังคงนั่งคิดถึงสาวนุชอยู่ เฮ้อ ทำไมเราถึงไม่กล้าพูดกับนุชนะทั้งที่อยากพูดใจจะขาด สู้พี่ออสไม่ได้เลยพูดไม่ยอมหยุดกลุ้มจริงๆช่วงหลังออสมักจะแอบไปหานุชตามลำพังคนเดียวโดยไม่ลืมที่จะซื้อของติดมือมาด้วย นุชพี่ซื้อของมาฝากแกะกล่องดูสิจ๊ะ โอ้สร้อยทองรูปหัวใจสวยจริงๆพี่ออส แหมขอบคุณนะคะแต่พี่ไม่น่าจะต้องลำบากเลย ไม่เป็นไรหรอกพอดีโบนัสพี่ออกก็อยากจะซื้อของให้คนที่พี่รักอะ พี่ออสเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้ฉันเขินนะพี่ ไม่นานนุชก็เริ่มมีใจให้ออสจนเกิดเป็นความรัก นุชรักพี่บ้างไหม รักจ้ะ ถ้านุชรักพี่แต่งงานกับพี่นะ จ้ะ การแต่งงานของนุชกับออสเกิดขึ้นสร้างความเสียใจให้กับโอยิ่งนักแต่เขาก็ทำใจได้ เราจะไม่ปล่อยให้ผู้หญิงคนเดียวมาทำลายความสัมพันธ์พี่น้องเด็ดขาด ขอให้พี่ออสครองรักกับนุชอย่างหวานชื่นนะพี่ เมื่อมีโอกาสได้คุยกันสองคนพี่น้อง ดีใจด้วยนะพี่ออส ขอบใจมากนะโอน้องรัก ชีวิตรักของออสกับนุชเริ่มแรกก็มีความหวานชื่นเป็นอันมาก แต่เพราะไม่ได้ศึกษานิสัยกันอย่างละเอียดทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน ออสเริ่มรู้ว่านุชเป็นคนขี้หึงเป็นอย่างมาก นั่นพี่จะไปไหนอะ เออพี่จะไปซื้อสบู่ที่หน้าปากซอยน่ะ นุชจะเอาอะไรไหมจ๊ะ ไม่ละแต่เอ๊ะร้านนั้นมีลูกสาวสวยนี่ไม่ต้องไปเดี๋ยวฉันไปซื้อให้เอง เออเออตามใจ บางครั้งออสก็ไปกินเหล้านุชก็จะตามไปด้วยเสมอ หลังดื่มเสร็จเพื่อนๆก็ชวนไปที่อื่นต่อ ไปร้านนู้นต่อเถอะวะ เอาสิ แต่นุชว่ากลับเถอะพี่นุชง่วงแล้ว ออสไม่อยากขัดใจจึงต้องกลับบ้าน อ๋อโอเคโอเคกลับก็กลับ ยิ่งกว่านั้นวันใดที่นุชเห็นออสคุยกับหญิงอื่นไม่ว่าสาวหรือแก่เกิดเรื่องทุกที พี่ออสนี่พี่ชอบมันมากเหรอยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไงอยากได้มันเป็นเมียอีกคนหรือไง อะไรของเธอหึงบ้าหึงบออะไรขนาดนี้ ก็ฉันรู้นะสิว่าพี่เจ้าชู้ คอยดูนะถ้าฉันจับได้ว่าพี่ไปยุ่งกับหญิงอื่นแล้วก็ตายแน่ วันหนึ่งนุชออกไปซื้อของออสจึงต้องอยู่บ้านลำพังเพราะเป็นวันหยุด บังเอิญมีสาวรุ่นหน้าตาดีเดินผ่านมาจึงแวะถามทางกับออสขอโทษค่ะ มีอะไรให้ผมช่วยครับ คือน้ารู้จักบ้านคุณชวีหรือเปล่าคะ คุณชวีอ๋อที่เปิดร้านเสริมสวยน่ะเหรอใช่ค่ะขณะเดียวกันกับที่นุชกลับมาแล้วเห็นออสคุยกับหญิงอื่นเท่านั้นเลือดก็ขึ้นหน้าทันทีพี่ออส อ๋อเออนุช นุชตรงเข้าหาสาวรุ่นคนนั้นหวังจะตบให้เสียโฉม นางหน้าด้านคิดจะแย่งผัวฉันเหรอ นุชเงื้อมือจะตบออสต้องเข้าห้ามกว่าจะพูดให้เข้าใจก็เล่นเอาเหนื่อย วันหนึ่งออสกลับมาหาโอที่บ้าน แล้วเล่าพฤติกรรมเมียในเรื่องต่างๆให้น้องชายฟัง ไม่น่าเชื่อเลยนะพี่ นั่นสิพี่คิดผิดจริงๆที่แต่งงานกับนุชเหมือนติดคุกทั้งเป็น พี่ไม่รู้จะทนอยู่กับนุชได้นานแค่ไหนเบื่อเต็มทนแล้ว เมื่อออสพี่ชายกลับไปแล้วโอก็พูดขึ้นมาด้วยความโล่งใจ นี่ดีนะที่ผมไม่ได้แต่งกับนุชไม่งั้นคงบ้าตายแน่เฮ้อแต่ก็สงสารพี่ออสจริงๆเรื่องแค้นฝังเผือกโดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา เป็นเรื่องเล่าจากคุณยายชาวบ้านคนหนึ่ง สมัยสาวๆยายสวยนะโอ้ยมีหนุ่มๆมาติดยายมากมายถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกว่าสาวฮอตใช่ไหม <laughs> แต่ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่สะดุดใจยาย ก็เท่หล่อกว่าใครนี่ แต่เขาก็ทำให้ยายแค้นมากแค้นจริงๆ แค้นยังไง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ ตอนนั้นเป็นหน้าหนาวพวกสาวๆก็จะมานั่งผิงไฟอยู่ตามลานดินหน้าบ้าน โดยจะเอางานไปทำฆ่าเวลาด้วยส่วนยายก็จะไปนั่งปั่นฝ้ายยายก็แบบนั้นแหละ ไปนั่งปั่นฝ้ายเป็นแบบนี้แทบทุกบ้านพวกหนุ่มๆก็จะตระเวนไปนั่งคุยด้วยคุยเล่นบ้างไปจีบบ้างประเพณีบ้านยายเป็นแบบนั้น ระหว่างนั่งปั่นฝ้ายยายก็เอาเผือกเอามันมาหมกขี้เถ้าในกองไฟไว้กินเล่นด้วย วันนั้นอีตาคนนี้ก็มาเลยมากันสองคนกับเพื่อน เพื่อนเขายายรู้จักเพราะเป็นญาติลูกพี่ลูกน้องกัน แต่ตัวเขาตอนนั้นยายจำไม่ได้จริงๆรู้แต่ว่าเขาหล่อกว่าใครๆที่เคยมาจีบยายเลย จนญาติยายแนะนำนวลจำได้ไหมว่าใคร สมชิดลูกลุงสมชาติไง ฮะพี่สมชิดเหรอที่แท้คนบ้านเดียวกันแต่หายหน้าไปช่วงวัยรุ่นได้ยินข่าวเหมือนกันว่าไปอยู่กับญาติที่ในจังหวัด สวัสดีจ้าพี่สมชิด สวัสดีจ้า พี่เพิ่งกลับมาเหรอ กลับมาได้สองสามวันแล้วล่ะ ได้ยินไอ้นิดมันบอกว่าเดี๋ยวนี้นวลโตเป็นสาวแล้วและสวยด้วยนวลสวยจริงๆพี่ขอนั่งคุยด้วยนะ จ้า ก็มันนั่นแหละถามถึงนวลก่อนพี่ถึงบอกมัน เฮ้ย เรื่องจริงไม่ต้องอาย เข้ามานั่งคุยกับยาย ได้ยินพี่ไปอยู่จังหวัดไปทำอะไรเหรอ ระหว่างนั่งคุยเขาก็นั่งเขี่ยขี้เถ้ากองไฟเล่นไปด้วย อ๋อพี่ไปเรียนน่ะแล้วก็ช่วยอาขายของด้วย แล้วก็ไปเจอหัวเผือกที่ยายอุตส่าห์หมกขี้เถ้าเอาไว้กิน และตอนนั้นมันก็กำลังสุกหอมฉุยเลยโอ๊ย เผือกเผาเหรอหอมจังอ่ะ เขาคุยออกมาแล้วขอกินหน้าตาเฉย โอ้น่ากินจังกำลังหิวเลยพี่ขอกินนะ ไม่รอคำอนุญาตแกะกินเลยอืมหอม กินอย่างอร็ดอร่อยต่อหน้าต่อตาเราเลย อร่อย เผือกที่ยายอุตส่าห์เก็บไว้กินยายอึ้งเลย เฮ้ยไอชิดมึงนี่หน้าด้านจริงๆเอาของเขามากินเฉยเลยเขาอุตส่าห์หมกไว้ โอ้ยแค่หัวเดียวเขายังมีอีกหลายหัวจริงไหมจ๊ะ จริงๆแล้วมีหัวเดียวที่ตั้งใจเอาไว้กินเองจริงๆนึกโกรธไม่ใช่ไม่โกรธแต่ต้องพยายามปั้นหน้ายิ้มรักษามารยาทเจ้าบ้านเลยต้องโกหก อ๋อมีหลายหัวจ้ะนวลกินแล้วตามสบายเถอะ แต่ในใจนั้นคิดหาทางแก้เผ็ดแก้แค้นตลอด ดังนั้นเมื่อเขาร้องขอน้ำดื่มโอ้ยฝืดคอจังขอน้ำดื่มหน่อยได้ไหมจ๊ะ หืม อ๋อได้จ้ะเดี๋ยวนวลขึ้นไปตักให้นะจ๊ะ ระหว่างขึ้นเรือนไปเอาน้ำยายก็นึกแผนแก้แค้นได้ ใช่แล้วต้องเล่นแบบนี้ คืนนั้นยายจึงทำเป็นพูดดีกับเขาตลอด น้ำฝนเย็นๆจ้าจนได้เวลาเขาลากลับ นวลพรุ่งนี้พี่มาใหม่นะ จ้า วันรุ่งขึ้นยายก็เตรียมการตามแผนเลย อยากกินเผือกนักใช่ไหม <laughs> แล้วก็นั่งยิ้มรอเขาแต่หัวค่ำ คืนนี้โดนแน่ ปรากฏว่ายายรอเกอร์เขาไม่มามาแต่พี่นิดเพื่อนของเขา นวล อ๋อพี่นิด อ้าวแล้ว อ๋อไอชิดเหรอฮันแน่ถามหาไอชิดเลยนะ ก็ต้องถามหาสิก็เห็นมาด้วยกัน มันกลับแล้วลุงมันมารับกลับเมื่อเช้าแต่มันก็ฝากจดหมายไว้ให้นวลด้วยนะนี่จ้ะ อุ้ยมีเผือกเผาด้วยพี่ขอกินนะ เฮ้อ ความจริงน่ะไม่ใช่เผือก แต่เป็นหัวบอนเผาที่เตรียมไว้แก้เผ็ดเขาแต่ไม่ทันพี่นิดซะแล้ว ง่ำ ยายเลยไม่ได้แก้แค้น โอ้ยเอ่ออะไรเนี่ยทำไมคันคอจังไม่ใช่เผือกหรอกเหรอ <laughs> แต่พอยายได้อ่านจดหมายเขายายก็เกือบลืมแค้นเลย เออเขียนว่ายังไงครับยาย พอจะแย้มๆได้ไหม ได้ป่านนี้แล้วไม่อายแล้วเขาเขียนบอกว่าเขารักยายแม้จะมีเวลาคุยกันสั้นๆแต่รักจริงเขาจะไม่ต้องกลับไปบวชแต่หลังบวชเขาจะมาแต่งแน่นอน แล้วยายรู้สึกยังไง ยายก็รู้สึกรักเขาเลยนะสิ <laughs> ยายก็เลยรอเขา เขากลับมาจริงๆเขามาขอยายแต่งงาน นวลแต่งงานกับพี่นะ แต่ว่า พรุ่งนี้มาฟังคำตอบ ใครคิดว่ายายลืมความแค้นรักก็ส่วนรักแค้นก็ส่วนแค้น แค้นจึงต้องชำระวันต่อมาพี่ชิด ถ้ารักนวลจริงต้องกินนี่ หืม อ๋อพี่รู้แล้วไอ้นิดมันเคยเล่าเรื่องวันนั้นให้พี่ฟังแล้ว พี่รู้ว่านี่คืออะไรแต่พี่จะกินเพื่อพิสูจน์ว่าพี่รักนวลอย่างแท้จริง เฮ้ยคัน เฮ้ อะไรอีหนู พูดสิ อ๋อฉันรักนวลจ้าจะมาขอแต่งงานกับนวลจ้ะแม่ อ๋อเออดี <laughs> ที่สุดยายก็ได้แต่งงานกับตาและก็อยู่ด้วยกันมาจนทุกวันนี้ โอ้ยายนี่ร้ายจริงๆเอาจนได้ <laughs> นู่นไงพระเอกของเรามาพอดี เออสวัสดีครับคุณตา ผมซื้อเผือกมาฝาก เฮ้ย <laughs> เรื่องยาไม่จริงโดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา เมียพี่พี่เข้าใจผิดไปแล้วยกโทษให้พี่เถิด ชีวิตคู่บางครั้งก็ไม่หวานชื่นอย่างที่คิดฝันไว้ นานมาแล้ว ยังมีครอบครัวหนึ่งอยู่ด้วยกันสามคนแม่ลูกชายและลูกสะใภ้ ลูกชายเป็นพ่อค้าเร่มักจะเล่ร่อนขายสินค้าไปยังเมืองต่างๆไม่ค่อยอยู่ติดบ้านในบ้านจึงมีเพียงแม่ผัวกับลูกสะใภ้เท่านั้น บานชื่นลูกสะใภ้เป็นผู้หญิงที่เก่งมากเธอดูแลปรนนิบัติแม่เฒ่าโดยไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเลยครั้งหนึ่งลูกชายออกไปค้าขายไกลมากนานวันเข้าผู้เป็นแม่ก็อดคิดถึงลูกชายไม่ได้ในที่สุดนางก็ล้มป่วยลงไม่มียาอะไรเยียวยารักษาโรคคิดถึงลูกชายของนางได้ แม่ป่วยมากๆจนอาการน่าเป็นห่วงเห็นทีเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วบานชื่นจึงเข้าห้องน้ำเอาเสื้อผ้าของสามีมาสวมใส่เพื่อปลอมตัวขณะที่แม่เฒ่าอยู่ในอาการสลึมสลือบานชื่นเดินตรงเข้าไปหาแม่ลูกกลับมาแล้วโอ้โหเจ้าชาติลูกแม่เพราะมองไม่ชัดคิดว่าลูกชายของนางกลับมาจริงๆก็ดีใจมากอาการป่วยค่อยๆดีขึ้นไม่กี่วันต่อมาก็หายเกือบเป็นปกตินางจึงสั่งให้เรียกบานชื่นออกมาพบลูกสะใภ้รีบวิ่งเข้าห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งกายและออกมาพบแม่เฒ่าแม่เฒ่าจึงรู้ว่าที่แท้ลูกสะใภ้ที่แสนดีของนางปลอมตัวเป็นลูกชาย เพื่อปลอบขวัญนางนั่นเอง แม่เฒ่ารู้สึกซาบซึ้งมาก ไม่นานต่อมา อาการป่วยก็หายเป็นปกติ สามารถลุกขึ้นช่วยเหลือลูกสะใภ้ทำงานบ้านได้แล้ว แม่เฒ่ากับลูกสะใภ้ต่างรักใคร่กลมเกลียวกันเป็นอย่างดี นับตั้งแต่นั้นมา บานชื่นก็มักแต่งตัวเป็นผู้ชาย ออกไปรับจ้างเขาทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือเบา เธอก็จะทำทุกอย่าง เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ในช่วงเวลาที่สามีไม่กลับมาบ้าน เออ บานชื่นเอ้ย เจ้าต้องลำบาก แม่สงสารเจ้าจริงๆ ค่ำของวันหนึ่ง ชาติลูกชายของแม่เฒ่าก็หอบหิ้วสัมภาระกลับบ้านมาจริงๆ ขณะที่เขากำลังจะก้าวเข้าบ้านนั่นเอง เขาก็มองเห็นไอ้หนุ่มคนหนึ่งเดินเข้าไปในบ้านของเขา ชาติรู้สึกแปลกใจมาก เอ๊ บ้านเราไม่มีพี่ชายหรือน้องชาย ส่วนเมียเราก็ไม่มีญาติพี่น้องที่เป็นผู้ชายเลย และไอ้หนุ่มคนนั้นมันเป็นใครกัน มันเข้าไปในบ้านเราเพื่อจุดประสงค์อะไรกัน เมื่อคิดดังนั้น ชาติรู้สึกร้อนใจมาก หรือว่ามันเป็นชายชู้ ชาติรีบเคาะประตูเป็นการใหญ่ เปิดประตู เปิดประตู เอ๊ะ เสียงคล้ายกับพี่ชาติ หรือว่าพี่เขากลับมาแล้ว ครู่หนึ่ง บานชื่นก็เดินมาเปิดประตู ขณะที่มืออีกข้างหนึ่งกำลังกัดกระดุมเม็ดสุดท้าย เมื่อชาติเข้ามาในบ้านก็แสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไร พี่ชาติ ชาติเดินค้นหาไอ้หนุ่มคนนั้นไปทั่วบ้าน เขามองเห็นเสื้อผ้าของตัวเองกองอยู่ที่มุมห้อง แต่ไม่เห็นวี่แววของใครเลย ชาตินั้นเก็บความคลางแคลงใจไว้เพียงคนเดียว ส่วนแม่เฒ่าเมื่อรู้ว่าลูกชายกลับมาแล้ว นางรู้สึกดีใจมาก ลูกแม่ ส่วนบานชื่นผู้เป็นภรรยาก็รู้สึกดีใจมากเช่นเดียวกัน วันเวลาผ่านไปจนกระทั่งหนึ่งเดือนกว่า ชาติก็ยังแสดงอาการเย็นชากับบานชื่นผู้เป็นภรรยา พี่เขาเป็นอะไรไปนะ อยู่มาวันหนึ่ง พี่จ๊ะ ฉันอยากกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่ของฉัน ก่อนออกจากบ้าน ชาติได้ฝากจดหมายถึงพ่อแม่ของภรรยาฉบับหนึ่ง โดยปิดซองไว้มิดชิด เมื่อบานชื่นกลับมาถึงบ้าน พ่อแม่ของเธอดีใจมาก ผู้เป็นพ่อถามว่า ลูกเขยฝากของขวัญอะไรมาให้พ่อกับแม่บ้างล่ะ เขาฝากจดหมายมาฉบับหนึ่ง เมื่อเปิดจดหมายออกอ่าน ชายชราก็ต้องร้องขึ้นด้วยความตกใจ นี่มันอะไรกัน ลูกสาวตัวดีของท่านไร้ยางอาย บังอาจสวมเขาให้สามี ข้าสุดแค้นใจ นับแต่นี้ไป ข้าขออย่าขาดจากนาง ขอให้ท่านรับตัวลูกสาวไว้ อย่าให้กลับไปที่บ้านข้าอีกเลย ชายชราอ่านจดหมายจบ ก็กระทืบเท้าร้องด่าลูกสาวเป็นการใหญ่ ลูกสาวได้แต่ร้องไห้บอกผู้เป็นพ่อด้วยน้ำตานองหน้า พ่อกับแม่อย่าเพิ่งโกรธลูกเลย ลูกไม่เคยทำเรื่องน่าอับอายเช่นนี้ เขาเข้าใจผิดไปเอง ย้อนกลับมาถึงชาติบ้าง หลังจากที่ลูกสะใภ้จากไปหลายวันแล้ว แม่เฒ่ารู้สึกคิดถึงลูกสะใภ้มาก จึงถามลูกชายว่า เมื่อไหร่เมียเจ้าจะกลับมา ชาติตอบผู้เป็นแม่ว่า นางไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วแม่เฒ่ารู้สึกตกใจเมื่อได้ฟังคำตอบของลูกชาย โอ้ทำไมล่ะ เออคือว่าลูกได้ขอหย่ากับนางแล้วแม่เฒ่าได้ยินก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟถามไถ่จนรู้ว่าที่แท้ชาติสงสัยว่าเมียจะไม่ซื่อกับตนแกมาลูกอกตัญญูทำไมแกไม่สืบเสาะถามไถ่จนความกระจ่างก่อนแกระแวงเมียไม่เข้าท่า ช่วงที่แกไม่อยู่บ้านน่ะเขาต้องแต่งตัวเป็นชายหาเงินมาเลี้ยงแม่แกต้องไปตามตัวเมียแกกลับมานะชารู้สึกผิดเสียใจเหลือเกินรีบแต่งตัวไปรับภรรยาที่บ้านพ่อตาทันที เมื่อได้เห็นหน้าภรรยาเขาเสียใจจนน้ำตาร่วงพูดว่า เออน้องพี่ พี่เข้าใจผิดขอโทษด้วย บานชื่นเห็นดังนั้นก็ใจอ่อนจึงโผล่เข้าหาสามีทั้งคู่กอดกันร่ำไห้ด้วยความสุขและเศร้าโศกลูกเอ้ยนี่เป็นบทเรียนราคาแพงของเจ้าต้องจดจำไว้ว่าเราไม่ควรไว้วางใจคนอื่นง่ายๆและไม่ควรระแวงสงสัยใครง่ายๆเช่นเดียวกัน เรื่อง ยอมไม่เป็น โดยสำนักพิมพ์ทวีปัญญา การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนับตั้งแต่สองคนขึ้นไปต้องรู้จักเข้าใจให้อภัยไม่เอาแพ้ชนะกันมันถึงจะอยู่กันได้ ไม่เช่นนั้นถ้าวันไหนเกิดยอมไม่เป็นมันก็จะเย็นไม่ได้กันทั้งคู่ ผลสุดท้ายความเสียหายก็จะตามมาอย่างเช่นเรื่องนี้ยังไงล่ะ ปกติสองผัวเมียคู่นี้มักจะมีรายการไม่กินเส้นกันเป็นประจำแต่ก็ยังทนทานอยู่กันได้ กระทั่งเย็นวันหนึ่ง มันเริ่มจากเรื่องไม่เป็นเรื่องเท่านั้นเอง พี่รู้ไหมพ่อกับแม่ใครสำคัญมากกว่ากันน่ะ ถามได้ก็ต้องพ่อนะสิ ผิด ฉันว่าแม่สำคัญกว่า คิดดูสิถ้าคนเราไม่มีแม่จะเกิดมาได้ยังไง พ่ออุ้มท้องแทนแม่ได้เหรอ อ้าวแต่ถ้าไม่มีพ่อใครจะทำให้แม่ตั้งท้องได้ล่ะต่อให้เทวดาก็มาทำแทนไม่ได้นะ แต่ถ้าไม่มีแม่พ่อก็ไม่มีปัญญาตั้งท้องเหมือนกัน ก็ถ้าไม่มีพ่อแล้วจะท้องกับใครกันล่ะเฮ้ย ยังไงฉันก็ว่าแม่เพราะแม่เป็นผู้นำทุกอย่าง ดูอย่างแม่ทัพแม่ธรณีสิเรียกแม่ทั้งนั้น ก็แค่ชื่อจริงๆแม่ทัพก็คือผู้ชายที่เป็นพ่อพ่อคือผู้นำ แต่พ่อก็มักจะเป็นผู้รับใช้ของแม่เสมอ ไม่จริงอะแม่ต่างหากคือผู้รับใช้ของพ่อ ไม่มีทางดูอย่างฉันสิพี่ก็ใช้ฉันไม่ได้เหมือนกัน เอองั้นก็พอๆกันนี่ก็ค่ำแล้วเข้านอนดีกว่า แต่ประตูบ้านยังไม่ได้ปิด พี่ไปปิดหน่อยสิ อ๋อนี่เองคิดจะใช้ข้าเหรอไม่มีทางเองอะสิไปปิด ไม่ฉันก็ไม่ไปฉันเป็นคนใช้พี่ก่อนนะ แต่ข้าเป็นผัวเองผัวก็ต้องเป็นผู้นำ งั้นก็พอกันทีไม่ปิดก็ไม่ต้องปิดมันต่อไปก็ไม่ต้องมาพูดกัน เออนี่เองพูดก่อนนะ ตกลงต่อไปเนี่ยใครพูดอะไรออกมาก่อนแม้แต่คำเดียวคนนั้นแพ้และต้องเป็นคนไปปิดประตู ได้สิจะเป็นไรไป งั้นเราจะไม่พูดกันตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ฮึ และต่างคนต่างก็เดินขึ้นไปนอนบนเตียงหันหลังชนกัน กระทั่งสองสามชั่วโมงผ่านไป ก็ไม่มีใครพูดกับใคร จนมีสุนัขตัวหนึ่งแอบเข้ามาบ้านทางประตูที่เปิดไว้ สองผัวเมียได้แต่นอนมองไม่ยอมส่งเสียง จนสุนัขเดินเข้าไปที่ห้องครัว ค้นกินกับข้าวจนหมด แถมยังถ่ายอุจจาระฝากไว้ก่อนที่จะอำลาออกไป ทั้งสองก็ยังไม่ปริปากออกมาก่อนกัน เวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืนทั้งสองก็ได้ยินเสียงคนเข้ามาในเขตบ้าน เฮ้ยพวกมันคงหลับไปแล้วจัดการเลย เฮ้ยควายมันมีตั้งสองตัว ขโมยเอาไปตัวเดียวก็พอ ใช่ ขืนเอาไปหมดมันก็จะว่าเราใจดำ ทั้งคู่เหงื่อแตกซิกแต่ก็ไม่ยอมลุกไปไล่หัวขโมย ในที่สุดควายก็ถูกขโมยไปตัวหนึ่ง แต่ต่างคนต่างไม่ยอมแพ้กันไม่มีใคร ไม่มีใครพูดออกมาก่อนจนกระทั่งหลับไป จนวันรุ่งขึ้นเมียต้องรีบไปตลาดเพราะกับข้าวถูกสุนัขกินหมด ขณะที่ผัวออกมานั่งหน้าบ้าน เฮ้ยไอ้บุญยืนควายเองหายไปไหนวะตัวหนึ่งน่ะ นั่นสิหรือว่าถูกขโมยไปเมื่อคืนน่ะ อืม เฮ้ยแล้วเองไม่ไปตามเหรอ เฮ้ย นี่เองเป็นบ้าใบ้ไปแล้วเหรอถึงไม่พูดไม่จา นั่นสิหรือว่ามันเพี้ยนเพราะโดนขโมยควายไปอย่างเนี้ยมันก็ต้องพิสูจน์ แล้วเพื่อนทั้งสองก็ช่วยกันจับเขามัดผมเป็นจุก แล้วเอาถ่านมาเขียนหน้าเขียนตา เฮ้ <laughs> ดูสิขนาดนี้แล้วมันยังไม่พูดอีกสงสัยมันจะช็อกจนเอ๋อไปแล้วจริงๆ เฮ้จริงด้วยว่ะ งั้นต้องพิสูจน์อีกด้วยวิธีจับมันถอดกางเกงไปเลย ใช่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 เฮ้ เฮ้ เจ้าบุญยืนไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ถ้าพูดอะไรออกไปก็กลัวแพ้เมีย ก็เลยยอมรับสภาพถูกเพื่อนจับถอดกางเกงจนเหลือแต่ตูดล่อนจ้อนซะอย่างนั้น ฝ่ายเมียไปจ่ายตลาดก็ไม่ยอมพูดจาทักทายกับใครเหมือนกัน แม่ค้าทอนเงินผิดหรือซื้อของถูกของแพงก็ไม่รู้หอบเอาใส่ตะกร้าลูกเดียว จนกลับมาบ้านเงินไม่เหลือสักบาท และพอมาถึงกลางทางก็เจอคู่อริเก่า ว่าไงนางแจ่ม ไหนไปซื้ออะไรมาขอดูหน่อยสิอย่าบอกนะว่าหวง ไหนมาดูสิ โอ้มีแต่ของดีๆน่ากินทั้งนั้นงั้นข้าขอนะ <laughs> ไม่พูดแสดงว่าไม่ปฏิเสธ งั้นก็เอาไปหมดเลยก็แล้วกัน <laughs> โอ้ยหมดกันแล้ววันนี้จะกินอะไร แต่ก็ต้องกลับมาบ้านพอมาถึงเท่านั้น เฮ้ย พี่ทำไมถึงได้แต่งหน้าแบบนั้นน่ะ ดูสิแต่อย่างกับคนบ้าเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยเอ็งเอ็งพูดก่อนข้า เอ็งแพ้ข้าแล้วข้าเป็นคนชนะเอ็งต้องไปปิดประตูบ้าน <laughs> เฮ้ย พี่ผีบ้า นั่นพี่แกผ้าด้วยเหรอจะบ้าไปถึงไหนเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ย <laughs> พี่นี่มันสติแตกจริงๆเลยเออก็เพราะข้าอยากแพ้ชนะกับเองนั่นแหละมันถึงเป็นแบบนี้ แต่มันก็ทำให้ทั้งสองคิดได้เลิกเอาแพ้ชนะกันไปเองเฮ้อลงทุนกันซะไม่มี ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทยตูน ขอบคุณครับ